สวัสดีค่ะ นิวกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น podcast เกี่ยวกับความรักนะคะ กับเรื่องราวที่ว่า move on จากเขายังไงดีค่ะ นิวเชื่อว่าความรักนะคะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากพอสมควรค่ะ และขอวงเล็บนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะกับบุคคลที่บูชาความรักนะคะ แล้วก็ให้ความรักนำทางนั่นเอง และก็มีอีกกลุ่มนึงค่ะ หลายๆคนค่ะ ที่สามารถ move on ได้ไว move on ได้ง่ายนะ คือไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีหัวใจ เขาไม่เจ็บนะทุกคน แต่มันเป็นอะไรที่เขารู้ว่าเขาจมอยู่ตรงนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไร เขา move on ดีกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง move on จากความรักเดิมๆเก่าๆได้แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย นิวอยากจะให้ทุกคนเข้าใจถึงสัจธรรมความจริงค่ะ ที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของโลกใบนี้อยู่แล้ว นั่นก็คือเมื่อมีพบมันก็ต้องมีจากเป็นธรรมดาค่ะ เวลาพูดเนี่ยเหมือนฟังแล้วดูง่ายเนาะ แต่ว่านิวเข้าใจเลยว่ามันมีความเสียใจ มันมีความเศร้าอยู่ในทุกๆการจากลาอยู่แล้วอะค่ะ แต่หากวันนี้เรามาเปิดใจฟังอีกมุมมองนึงของเรื่องราวอะค่ะ เราก็อาจจะเปิดใจได้ว่า เออ อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็เคยได้มีความทรงจำดีๆร่วมกัน ความสุขที่เคยเกิดขึ้น รอยยิ้ม หรือความรักที่เคยเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องจริงค่ะ แต่มันเป็นเพียงอดีตที่ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ นิวอยากให้ทุกคนน่ะอยู่กับปัจจุบันค่ะ การพบกันของใครบางคนค่ะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อทำให้เราเติบโตค่ะ และในวาระที่เราต้องเติบโตนั้นก็อาจจะถึงเวลาที่เขาจะต้องจากไปค่ะ จริงๆแล้วก็เหมือนการที่เราต้องแยกย้ายกันไปเติบโต สิ่งที่เราทำได้ก็คือการที่เราได้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาค่ะ จะได้ไม่กลับไปทำผิดซ้ำเดิม ซ้ำรอยเดิม หรือซ้ำแผลเดิม และนิวขออนุญาตแนะนำเลยนะคะว่าอยากให้ทุกคนลองขอบคุณอดีต และขอบคุณเขาคนนั้นค่ะ ทุกคนลองคิดดูนะ ในวันที่เรามีเขาอยู่ข้างกายอะค่ะ เรามีความสุขมาก แฮปปี้มาก ทำตัวเป็นเด็กน้อย คลั่งรักสุดๆเลย เราแทบจะไม่เคยเจอตัวเองในเวอร์ชั่นนั้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำไป เราต้องขอบคุณเขาสิ ที่เขาเคยมาสร้างสีสันให้กับชีวิตของเรา และในวันที่ไม่มีเขาค่ะ นิวอยากจะบอกทุกคนว่าความสดใสอ่ะมันยังอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วค่ะ เราอย่าเอาความสุขของเราไปแขวนไว้กับใครนะวันนี้นิวอยากจะให้ทุกคนนะคะ เอาความรักที่มีให้เขากลับมารักตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ กลับมาดูแลใจให้ดี กลับมาดูแผนการชีวิตของตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเองให้มากที่สุด ลองตั้งคำถามให้กับตัวเองดูค่ะว่าวันนี้เราอ่ะเป็นเราในเวอร์ชั่น หรือเป็นเราในรูปแบบที่เราต้องการที่จะเป็นแล้วหรือยัง เมื่อเขาสอนให้เราได้รู้จักคำว่ารัก เราก็หัดกลับมารักตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะต้องเลิกรักใคร แต่เพียงแค่เราไม่ได้ครอบครองซึ่งกันและกันเท่านั้นเอง ปล่อยให้มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ และในวันหนึ่งที่เราก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆมา เราจะรู้สึกขอบคุณเขา ขอบคุณเรา ที่ทำให้เราเติบโตและสวยงามในวันนี้ค่ะบทสรุปของการ move on จากเขาก็คือการเปลี่ยนโฟกัส มาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมารักและดูแลตัวเองให้ดีค่ะ พัฒนาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการอย่างภาคภูมิใจ แล้วนิวอยากบอกเลยว่าในวันที่เราถึงวาระที่เหมาะสม เราก็จะเจอความรักที่ดีที่คู่ควรนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ความรักยังสวยงามสำหรับนิวเสมอนะ และความรักมันคือพลังงานที่ขับเคลื่อนทุกอย่างบนโลกนี้ค่ะ และในวันที่คุณรักตัวเองมากพอนะ คุณอาจจะหวงความโสดไปเลยก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนพบเจอกับความรักที่ดีนะคะ ความรักไม่จำเป็นต้องเป็นเชิงชู้สาวเสมอไป คุณสามารถแบ่งปันความรักให้กับคนรอบข้างได้เสมอนะคะ หวังว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ